แบบไหน ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นใจ สิ่งบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้ขอก็เจอ จำคำไอ้เด้อหากวันไหนเธอเสียใจ หากเขาทำให้ซ้ำเมื่อใดเอ้ากลับมาได้อายจะเสมอ บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจออายยังรอเธอเด้อละ ยังอยู่กับพวกเรานะครับผมทีมงานจอฟอนดอนทัวร์หนึ่งที่สี่แล้วกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ให้ท่านได้ชมนะครับ
อย่าไปในช่วงนี้ครับอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ
บั้งไฟนั้นนะครับโดยเฉพาะ
พิเศษพี่สาวแล้วกันนะครับช่วงนี้ฮะ
เป็นขบวนพญาขอมและก็ขบวนผาแดงนางไอขบวน
อย่าไปอย่าไปได้ช่วงนี้ครับผม
เซิงโบราณ
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงเราสร้างสรรค์จัดหานะครับ
อีกสักหนึ่งรอบอีกสักหนึ่งรอบตามคำขอนะฮะ
ขบวนเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟให้ท่านได้ชมกันนะครับวันนี้เราก็กราบเรียนประชาสัมพันธ์นำเรียน
เฮ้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 
นะครับทุกท่านว่างานประเพณีบุญบั้งไฟนั้นนะครับชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเราได้สืบทอดกันมานะครับนานแสนนานนะครับเกี่ยวแก่กับตำนานบุญบั้งไฟนะครับซึ่งเกี่ยวแก่กับ
ไม่ได้กินซ้ำ นะฮะ ครับผม
พญาคันคากและก็
บุญบั้งไฟเดือนหกแล้วกันนะฮะ
ผาแดงนางไอนะครับการกล่าวว่าบูชานะครับพญาแถนโดยเฉพาะเรื่องนะครับพญาคันคากนะครับในประวัตินั้นนะครับท่านเกิดมา
โอ้ฮะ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 โอ้
ที่รูปร่าง
โอ้ฮะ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 โอ้
อัปลักษณ์เหมือนพญาคันคาก นะครับท่านก็นะครับได้
โอ้ฮะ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 โอ้
ลืมนะครับที่จะนะครับ
โอ้
เออไปบูชาพญาแถน
ยังไงจ๊ะ
นะครับก็เกิดศึกกัน
โอ้เจ้าดอกสะแบงมาถึงปลายแรงก็รอ
ปรากฏว่านะครับพญาคันคาก ชนะนะครับพญาแถนก็เลยบอกว่า
ฝนไม่ตกก็ห้อยมาถึงเวลาก็ฟ้าก็ตก
เราจะนำฝนฟ้าให้ตกถูกต้องตามฤดูกาล
คนที่อยู่เมืองไม้อยู่จุดบ้านบ้านที่สะอาดไปโอ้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 ละ
นะครับพอถึงเวลาเดือนหก ท่านก็ต้องนำจุดบั้งไฟเตือนนะครับแล้วท่านพญาแถนก็จะปล่อยฝนนะครับสู่โลกมนุษย์ให้เราเกษตรกรได้ทำไร่ทำนาถูกต้องตามฤดูกาลนี่คือตำนานประเพณีบุญบั้งไฟเพราะฉะนั้นปีนี้ชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีบุญบั้งไฟอันยิ่งใหญ่ทั้งแปดขบวนนะครับซึ่งขบวนที่กำลังจะผ่านสายตาของพี่น้องอยู่ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขบวนสุดท้ายนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือขบวนเวียงสาราชเจริญนะครับกำลังที่จะผ่านสายตา
บุญบังไฟแดงของกับบ้านเขามาบุญแดงของอยู่เมืองหลวงให้มันทุกข์มันโศกกับบ้านเขาก็ได้ทุกข์ต้องส่งกับมาก็ได้เป็นสักลากับมาไม่ต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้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 จักมาสาวสับน้อยสับกันอาสิคอยเจ้าบ่ดาวคิดพอได้หัวใจปวดดาวปวดดาวให้ปวดดาวปวดดาวจักมาจะเอาไปใส่แห่บั้งไฟด้วยกันกินก่อนอายนะครับละฮอดคิดถึงเจ้าอาจะทำคิดถึงแต่เจ้าคิดถึงเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ เชิญเชิญ ยกไว้ยกไว้นะฮะเตรียมตัวจ้าเตรียมตัวมา ออกจากมือ